สวัสดีครับผม PERSEOOD นะ วันนี้ผมมีอนิเมะเรื่องหนึ่งจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะ คือเรื่องนี้มันเป็นทั้งกระแส ด้านบวกแล้วก็ด้านลบเลย เอาง่ายๆว่า มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะ ซึ่งก็คือเรื่อง เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะ เป็นอนิเมะแนวต่างโลกแฟนตาซีนะ คือเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของพระเอกอ่ะเป็นโอตาคุวัย30ที่ยังโสดซิงนะ วันๆเอาแต่ดูการ์ตูนแล้วก็ช่วยตัวเองอยู่ที่หน้าจอนะ วันหนึ่งนะเขาก็ได้โดนรถชนตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ในต่างโลกนะ ก็พล็อตเดิมๆอ่ะนะ ก็รู้ๆกันอยู่ต่างโลก ไปตายแล้วเกิดต่างโลกไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้พล็อตนี้มันยอดฮิตกันนะโอเคเข้าเรื่องเลย นะ โลกใหม่ที่พระเอกไปเกิดเนี่ยมันจะเป็นโลกที่เรียกว่าเป็นโลกแห่งดาบแล้วก็เวทมนต์เว้ย แล้วพระเอกในโลกนี้เนี่ยผิดจากพระเอกตอนแรกมากเลยเว้ยพระเอกในตอนแรกก็จะเป็นคนที่เรียกว่า เป็นจุดต่ำต้อยอ่ะคือเรียกว่าเป็นคนที่โดนกลั่นแกล้งไม่เก่งแบบเรียกว่าคือเอาง่ายๆว่าโดนบูลลี่อ่ะ พอมาในโลกนี้เป็นคนที่ฉลาดเก่งมีความสามารถเรียนรู้ไว เรียกว่าเป็นเซียนเวทมนต์เลยนะคือใช้เวทระดับสูงได้ตั้งแต่อายุ5 ขวบนะ นะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีดราม่าอยู่นะดราม่าก็คือ เรื่องที่ sexual harassment อ่ะการคุกคามทางเพศอ่ะที่มันไปพูดคุกคามแม่ตัวเองอ่ะแล้วก็ มีเรื่องที่เรียกว่าพ่อมันอ่ะไปแกล้งลวนลามแม่มันด้วยตอนที่แม่มันกำลังทำงานอยู่ไอเนี้ย แล้วก็มีประเด็นที่ว่าแม่มันนอกใจอะไรนู่นนี่นั่นอีกเต็มไปหมดนะ แต่ว่าคือ เรื่องมันมีดราม่าเรื่องนี้ไงทำให้คนบางคนอ่ะมัน เรียกว่ามันแอนตี้อ่ะมันแอนตี้อ่ะ แต่สำหรับผมนะคือถ้ามองในมุมนั้นอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกเว้ยว่ามันเป็นการเรียกว่า คุกคามทางเพศอ่ะแต่สำหรับผมอ่ะให้คุณผู้ชมลองมองอย่างนี้นะเว้ย คนที่อยู่ในโลกเดิมอ่ะ โดนแกล้งโดนรังแกโดนบูลลี่อ่ะ โดนสังคมรังเกียจอ่ะทั้งๆที่สิ่งที่เขาควรจะได้เขากลับไม่ได้อ่ะ ในงานศพพ่อแม่เขาโดนไล่ออกจากบ้านอ่ะไอ้พระเอกเนี่ยมันโดนไล่ออกจากบ้านเว้ยหลังจากที่พ่อแม่มันตายไปอ่ะ คิดดูน่าสงสารขนาดไหนไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไปเลย นะแต่สุดท้ายก็ได้มาเกิดในโลกนี้มีเพื่อนที่ดี มี พ่อแม่ที่ดี มีครอบครัวที่ดีใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข จากคนที่เรียกว่าโดนแกล้งจนหลอนไม่กล้าออกไปไหนข้างนอกอ่ะคือเป็นแผลในใจอ่ะ จนมาตอนนี้ใช้ชีวิตออกไปข้างนอกไปสู่โลกกว้างได้อย่างภาคภูมิอ่ะคุณผู้ชมลองมองในมุมนี้ดูนะ ผมว่า มันก็น่าสงสารนะคือมันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของพระเอกด้วยนะ พัฒนาขึ้นอ่ะ คือมันทำให้พระเอกกลับมาเป็นคนเดิมได้อ่ะจากเมื่อก่อนเป็นคนที่เรียกว่ากลัวการออกไปข้างนอกมากเลยเดี๋ยวนี้ก็ออกมาได้ คิดดู น่าสงสารนะผมว่าคือถ้าตัดเรื่องลามกออกไปอ่ะมันก็เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งเลยอ่ะ พระเอกเนี่ยมันก็แค่อยากใช้ชีวิตในฐานะของคนทั่วไปไง แต่กลับเขากลับไม่ได้ถึงสิ่งนั้นน่ะ นะผมว่ามันไม่ใช่นะคุณผู้ชมก็ลองไปหาดูนะกับเรื่องนี้เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเอาจริงๆผมค่อนข้างแนะนำเรื่องนี้เลยอ่ะเป็นเรื่องที่สนุกนะออกมาได้3ตอนนะนี่ ดูช่องถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Muse Thailand นะ Channel YouTube Muse Thailand อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะคือผมแค่แนะนำไงช่องถูกลิขสิทธิ์คือมันต้องหาดูจริงๆไอ้เรื่องนี้ นะ สนุกมากนะคือมันสนุกอ่ะ นะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับถ้าชอบก็ Subscribe และแชร์ผมด้วยนะติชมตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย